เรื่อง ธิดาหน้าแก่ โดย สำนักพิมพ์ทวีปัญญา ณ เมืองกรุงศรีไพศาล พระราชาและพระราชินีทั้งสอง ต่างกลุ้มพระทัย ที่ไม่มีพระโอรสสืบราชสันติวงศ์แม้แต่พระองค์เดียว คงเป็นเวรกรรมของเราที่ไม่มีลูกสืบสกุล อย่าคิดมากเลยน้องพี่ อำมาตย์ได้กราบทูลถึงเรื่องราวของรูปปั้นเทพธิดาแห่งรักให้ทรงทราบ เป็นที่เล่าลือกันว่า ใครก็ตามที่ไปขอบุตรล้วนแต่สมหวังพะยะค่ะ อย่างนั้นหรือท่านอำมาตย์ พระราชาไม่รอช้า ทรงเสด็จไปในทันที รูปปั้นเทพธิดาแห่งรักตั้งอยู่ริมหน้าผาแห่งรัก ข้าแต่ท่านเทพธิดา เราทั้งสองอยากจะมีบุตรเพื่อสืบสกุล ได้โปรดด้วยเถิด อยากให้ท่านมอบบุตรที่มีความกล้าหาญมีเมตตาและเสียสละให้แก่ข้าด้วยเถิด หลังจากนั้นไม่นาน พระราชินีก็ทรงตั้งครรภ์ โอ้ไม่น่าเชื่อ นี่คงเป็นเพราะท่านเทพธิดาแน่ๆ ผ่านไปเก้าเดือน พระมเหสีทรงคลอดออกมาเป็นพระธิดาหน้าตาน่ารักน่าชัง โอ้โอ้ลูกสาวของแม่ แต่พระราชากลับไม่พอพระทัย น้อย ข้าอยากได้ลูกชายไม่ใช่ลูกสาวแบบนี้ ฮึ นางเทพธิดานั่น ดังนั้นพระองค์จึงสั่งให้ทำลายรูปปั้นเทพธิดาแห่งรักทิ้งเสีย ทุบทิ้งแล้วโยนลงหน้าผาไปเลย พระราชาทำลายรูปปั้นเพียงเพราะว่าไม่ได้ลูกชาย พระองค์ไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าเป็นความผิดของพระองค์เอง ที่ไม่ได้บอกว่าต้องการโอรสมิใช่ธิดา หลังจากที่ทรงเสด็จกลับวัง แย่แล้วเพคะเสด็จพี่ ใจเย็นๆน้องพี่ค่อยๆพูดมา เออคือ ลูกหญิงของเรา อยู่ดีๆก็กลายเป็นแบบนี้ พระราชาและพระมเหสีทรงเรียกเหล่าหมอฝีมือดีจากทั่วทุกสารทิศเพื่อทำการรักษาเจ้าหญิง ตั้งแต่เกิดมาหม่อมฉันไม่เคยเห็นโรคประหลาดแบบนี้เลยพะยะค่ะ โธ่ลูกแม่ แต่ไม่มีใครสามารถรักษาโรคประหลาดของเจ้าหญิงได้เลยสักคน วันเวลาผ่านไป เจ้าหญิงค่อยๆเติบโตขึ้นภายในวัง โดยที่พระราชากำชับมิให้ใครภายนอกเห็นเจ้าหญิงโดยเด็ดขาด เจ้าหญิงต้องอยู่คนเดียวกับแม่นมที่คอยดูแลเท่านั้น จนเจ้าหญิงย่างเข้าสู่วัยสาวสะพรั่ง หน้าเจ้าหญิงแก่พอๆกับยายฉันเลยเธอ ฮ่าสงสารจังเลย ในวันครบรอบอายุ สิบแปด ปี พระราชาได้มอบของขวัญให้แก่เจ้าหญิงนั่นก็คือ หน้ากาก ใส่นี่ซะ จะได้ดูดีขึ้นมาหน่อย ทำไมล่ะเพคะเสด็จพ่อ อีกสองวันจะมีงานฉลองเมืองเหล่าแขกเรือจากเมืองต่างๆจะมากันมากมาย ใส่มันซะ เจ้าจะได้ไม่ต้องอายใคร คนที่อายคงเป็นเสด็จพ่อมากกว่าลูก สองวันต่อมา บรรดาแขกบ้านแขกเมืองต่างก็ทยอยกันมาที่เมือง ใครๆต่างก็มีความสุขสนุกสนาน มีแต่เจ้าหญิงที่อยู่เพียงลำพังในห้องบรรทมอย่างเหงาหงอย จนกระทั่ง นี่เธอรู้จักเจ้าชายมนตรีไหม รู้สิ ได้ยินมาว่าทรงรูปหล่ออย่างกับเทพบุตรดาราเลยละ เจ้าชายมนตรี อยากเห็นบ้างจังเลย วันรุ่งขึ้น เจ้าหญิงจึงแอบลอบออกมาจากวัง อยู่ไหนนะเจ้าชาย เอ๊ะ นั่นไง โถเอ้ย หน้ากากเนี่ย เกะกะชะมัด ถอดออกดีกว่า แรกเพียงเห็นหน้า เจ้าหญิงก็หลงรักเจ้าชายมนตรีจนหมดหัวใจ เอ๊ะ ยายคนนั้นจ้องเราตามไม่กระพริบเลยฮะ เออยายจ๋า ฉันกำลังจะเข้าเมือง ถ้ายายจะไปด้วยก็ขึ้นม้ามากับฉันได้นะ เอ๋ยยายเหรอ เจ้าหญิงดีใจ รีบส่งม้า แต่ทันใดนั้นเอง ว้าย โอ้ แย่แล้วเจ้าชาย ม้าเตลิดพาเจ้าชายและเจ้าหญิงเข้าป่าไป มันเกิดขึ้นเร็วมาก จนทหารรักษาการก็ตามไม่ทัน ม้าพาเจ้าชายเข้ามาในป่าลึกอะเฮ้ไม่ได้การ ต้องกระโดดลงแล้ว เอ๊ะ ระวัง เออเจ้าชายทรงเป็นอะไรหรือไม่เพคะ เออดูเหมือนว่าขาจะแพลงนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกท่านยาย เจ้าชาย เพราะกลัวเราบาดเจ็บเลยเอาตัวเข้าบัง เอ่อ ท่านยาย เราหาทางออกจากป่านี้กันเถิด เอ่อ ฉันว่าเราควรจะไปทางทิศเหนือเพคะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ คือเมื่อกี้ ฉันสังเกตตอนที่ม้าวิ่งเข้ามาในป่าเพคะ สังเกตเหรอ ขนาดเรายังมัวแต่ตกใจอยู่เลย สติช่างมั่นคงจริงแฮะ เอาละ งั้นเราไปทางเหนือกัน เดินไหวไหมเพคะ ทั้งสองเดินป่าหาทางออก แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งสับสน เพราะหนทางซับซ้อน อีกทั้งความร้อนและความหิว ที่เริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อยทีละน้อย เหนื่อยจังเลย อ๋อ โอ้ ผลไม้อะไรเนี่ย น่ากินจัง แถมลูกก็โตโต อืม รอเดี๋ยวนะยาย ฉันจะไปเก็บมาให้กิน รอแป๊บหนึ่งนะ เออระวังตัวนะเพคะ แต่น่าแปลก เราเดินผ่านมาตั้งนาน ทำไมถึงเพิ่งจะมีต้นนี้ต้นเดียวที่มีผลมากมาย เวลาต่อมา ฮ่า เท่านี้คงพออิ่มไปได้หลายวันเลยทีเดียวละ เยอะเลย หืม แปลกแฮะ ไม่มีแม้แต่รอยแทะของแมลง เออหรือว่า อย่าเสวยเพคะ ผลไม้นี้มีพิษ อ๋อ อะไรนะ พิษงั้นเหรอ เออ สงสัย เออ จริงแฮะ อ๋อ เจ้าชาย เช้าวันรุ่งขึ้น ทรงฟื้นแล้วหรือเพคะ โอ้ เออ นี่ฉันหลับไปทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย ฮะ ทำไม ฉันมองอะไรไม่เห็น เออ ตา ตาฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ตาฉันบอดแล้วเหรอ ไม่ ช้าก่อนเพคะ อาจเป็นเพราะพิษยังหลงเหลืออยู่ อีกเดี๋ยวก็ทุเลาเพคะ เจ้าชายมองไม่เห็น ทำให้เจ้าหญิงต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด โอ้ย แปลกจริง พอตามองไม่เห็นแบบเนี้ย เรากลับรู้สึกว่า เธอไม่ใช่คนแก่เลยแฮะ ไม่นานนัก ทั้งสองก็เดินมาถึงหน้าผาแห่งรัก นั่นไงเพคะ เราใกล้จะถึงเมืองแล้ว โอ้ งั้นเหรอ เอ่อ ตาของฉันก็เริ่มจะมองเห็นได้บ้างแล้วละ พอถึงเมืองแล้ว เรากับเจ้าชาย ก็คงจะต้องจากกันชั่วชีวิต แต่แค่เนี้ย เราก็มีความสุขมากแล้ว ทันใดนั้นเอง ฮะ เสือภูเขายักษ์ ไม่ได้การ เจ้าชายขาเจ็บอยู่ วิ่งหนีไม่ทันแน่เลย เหลืออยู่ทางเดียว เอ๊ะ คิดจะทำอะไรน่ะ โดยสัญชาตญาณเสือร้าย พุ่งตามสิ่งที่เคลื่อนไหวทันที ลาก่อนเพคะเจ้าชาย อย่า โถเอ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย แต่ทว่า เจ้าหญิง บัดนี้ท่านได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ เมตตา และเสียสละแล้ว ข้าขอถอนคำสาปในตัวเจ้า ฮะ เจ้าหญิง เออเจ้ายังไม่ตาย เพคะพระองค์ เจ้าชายทรงกราบทูลเรื่องทั้งหมดแก่พระราชา พ่อเสียใจจริงๆ ลูกหญิงของพ่อ หลังจากนั้นพระราชารับสั่งให้บูรณะรูปปั้นเทพธิดาแห่งรักขึ้นมาใหม่ และบอกกล่าวถึงตำนานเรื่องเล่าของเจ้าหญิงหน้าแก่ให้ลูกหลานสืบไป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูน ขอบคุณครับ